สาน บ้าน เฮา แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเอาห่อข้าวไปยาย มีอาหารหวานข้าวมากมายมากลูกก็เอาไป ยาสูบก็ต้องมี ห่อเอาไว้ สิ่งไหน ดีๆพ่อแม่ดับชีวีวิญญาณท่านจะมา เอา ยมบาลปล่อยให้มาเดือนเก้า อย่าลืมเด้อลูกเต้าให้ห่อข้าวไปวัด สารพัดอาหารการกินเอิ้นบุญข้าวประดับดินคือฮีตเก่าแต่โบราณ ปู่ย่าเล่ากันมาตั้งนานครั้นว่าลูกเกียรติข้านพ่อแม่บ่ได้กิน เคยได้ยินแต่เขา เล่ามาวิญญาณบิดามารดา หากตากล้ามาคอย ท่านมาเอาห่อข้าวน้อยไปใส่น้อลูกคอย เห็นแต่ลูกผู้อื่นเขา ดวงวิญญาณมาคอย ท่า ให้ไกลไป ไกล มา เขายังได้ เต็มกะตา ไปใส่นอลูกหลาแม่มา ท่าจนอ่อนใจ ถ้าอยู่ใต้ห่มไม้ หมู่เอิ้นใส่อยากอายเขาเด้นอ มองหาของกินเฮา โดดบ่มีพอ ปาน เสียแหง มันดา ดัน หวังมากินให้ อิ่มอิ่ม ให้อิ่มอิ่ม ลูกแม่เอ๋ยได้แต่หอมอดเอา ของยายเท่าโดดบ่มี คิดต่อลูกผู้นั้น คิดต่อลูกผู้นี้จะลืมแม่แล้วนอคำ จากแม่นเว้นหรือกรรมเพิ่นปล่อยมาแล้วคอยเกิด โดนแท้เด้อ หลายเดือนเด้อกว่าสิฮอดมือนี้สิบห้าค่ำเดือนสี่ ของกินยาย โดดบ่มีพ่อมีดผู้เพิ่นเหลือเอามือ พอ ลูกของยาย โดดบ่ยอมมาไกล คงสิยากเวียกหลาย ลืมไม่ได้ บ่น่า เสือบ่น่าเสือ ลูกคำเอ๋ย บุญ คุณ แม่ มากล้นหาแนวเทียบแม่นบ่มี จำให้ดีดีเด้อ จำเอาเด้อลูกหลานไทยกะอยากคือลูกหลานคอย พ่อแม่หาบกะตา มา คอ น้ำตาย้อย น้ำตา ยัง บ่ได้กินอีหยังลูกบ่อยากห่อเขา เพิ่นเอาให้ จังได้กิน จังได้กินเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยลูกแม่เอ๋ย จงทดแทนคุณบิดามารดาท่านให้กำเนิดมาเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ให้ทำบุญอุทิศตักบาตรและหยาดน้ำไปให้ พ่อแม่และปู่ย่าตายาย พวกดิฉันต้องขออภัยให้เป็นคติเตือนใจให้ลูกๆหลานๆอย่ามองข้ามฮีตเก่าแต่โบราณปู่ย่าทำมาตั้งนานให้สืบสานกันเถิดเอ้ย